เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่อัปเดตใหม่ล่าสุดครับของเกม Mirm นั่นเอง มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลากหลายเลยครับ แล้วก็มีเรื่องข่าวสารต่างๆ ที่จะมีการอัปเดตในอนาคตครับ และจะมีผลเรื่องผลประโยชน์ของผู้เล่นต่างๆ ครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับกดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงิน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมราช
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุดครับ ตอนนี้ก็มีแพ็กทาง Over Top Up จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็ดูราคากันได้นะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับ และก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ Over Top Up ครับ
อัปเดตเมื่อวานนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือในเรื่องของแพ็กนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องของแพ็กแล้วกันแพ็กเติมเงินเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่ามีการอัปเดตใหม่ทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงออกมาครับผมก็คือมีอยู่2แพ็กที่น่าสนใจที่สุดนะครับผมก็คือในตัวแพ็กขุดนั่นเองครับแพ็กขุดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ระดับนะครับผมระดับแรกเนี่ยเราซื้อกันอยู่แล้วตั้งแต่เข้าเกมวันแรกนะครับระดับที่2นะครับมีการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าใครนะครับอยากเข้าอสรพิษเนี่ยก็ต้องซื้อแพ็กนี้นะครับในราคาที่ 19.99 ดอลหรือ 20 ดอลนั่นแหละนะครับอยู่ประมาณ700 บาทนะ เพื่อนๆถ้าใครที่อยากเข้าอสรพิษก็ไปเติมนะครับต้องเติมนะเพราะว่ามันมีผลเรื่องอนาคตครับเดี๋ยวจะขอพูดรายละเอียดต่อไปนะครับระดับที่3นะครับถ้าใครอยากจะเข้าเหมือง3เนี่ยอันนี้ก็จำเป็นต้องเติมอยู่ดีครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้หรือใครที่อยากได้ของนะครับรีบหาของเนี่ยอยากได้คัมภีร์มาอัพอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเติมอยู่แล้วนะครับผมสำหรับแพ็คนี้เนาะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะพัฒนาการขุดของเรานะครับเราก็ต้องเติมเพื่อที่จะไปเข้าเหมือง3นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องระยะยาวเนาะคือมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าจำเป็นเนี่ยต้องซื้อนะครับถ้าในอนาคตจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆต้องซื้ออยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าใครนะครับเวลขุดสูงๆเนี่ยจำเป็นต้องซื้อจริงๆครับถ้าเป็นระดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คือมีการอัปเดตมาใหม่ก็คือเราจะสามารถ craft เหรียญโดรนเนี่ยได้อยู่ที่3เหรียญต่อวันนะครับปกติเนี่ยเราจะสามารถ craft เหรียญโดรนได้นะครับตรงนี้เนาะ craft เหรียญโดรนได้วันละประมาณ10เหรียญต่อวันใช่ไหมครับแต่มีการอัปเดตมาใหม่ครับถ้าเราซื้อแพ็กเหมืองแรกอยู่แล้วนะครับคือคนปกติที่ซื้อตั้งแต่ก่อนเข้าเล่นเกมเนี่ยจะ craft ได้3เหรียญต่อวันเห็นไหมครับก็จะมี0/3ถ้าใครซื้อแพ็กที่2นะครับก็จะสามารถ craft ได้6เหรียญต่อวัน ถ้าใครซื้อแพ็คที่3นะครับก็จะสามารถ craft เหรียญได้10 เหรียญต่อวันครับสำหรับการ craft เหรียญโดยนี่เป็นเรื่องของอนาคตเนาะถ้าใครจะซื้อก็อสรพิษก่อนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณละกันอสรพิษเนี่ยก็จะ craft ได้6เหรียญต่อวันก็คงยากเนาะใครที่จะขุดได้วันละ6เหรียญนะครับก็ต้องเวลสูงแบบโอ้โหระดับเทพเลยแหละนะต้องติด top แหละเรื่องเลเวลขุดนะครับถ้าใครจะสามารถ craft ได้อยู่แล้วเนาะว่าคนที่เลเวลสูงน่าจะทำได้แหละนะครับผมวันละ3เหรียญโอเคเป็นเรื่องปัจจัยหลักๆสำคัญนะครับผมและก็อีกเรื่องหนึ่งครับอุ๊ยมีของแจกอ่ะรับโอ้โห buff ครับผม ของแจกเราแต่ก็ใส่อยู่ดีนะขายของนะครับที่เป็นราคา S ดอลลาร์ของ V นะครับผมก็ต้องเติมแพ็กนี้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะถูกยกเลิกของต่างๆในร้านค้าขนส่งนะครับเราต้องซื้อแพ็กก่อนเราถึงจะสามารถวางขายนะครับในนี้ได้เนาะโอเคเนาะนี่ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับบางคนเนี่ยอยากจะขายหินฟินิกซ์นะครับที่เป็นราคาดอลลาร์เนี่ยก็สามารถมาตั้งขายตรงนี้ได้แต่ต้องซื้อแพ็กนะครับผมเขาก็ให้เหตุผลมานะครับปัจจัยหลายๆอย่างเขาก็บอกว่าเรื่องของทำไมต้องทำแบบนี้มาก็คือ1ก็คือป้องกันบอทแต่ก็งงเหมือนกันว่าจะป้องกันบอทอะไรนะครับก็คงไม่ได้ป้องกันอะไรมากมายนะครับคือเหมือนจะป้องกันบอทให้คราฟเหรียญหลายๆเหรียญอย่างนี้เหรอ <laughs> ผมว่าเหมือนทำลายผู้เล่นอะไรแบบนี้มากกว่านะครับไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีอย่างน้อยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละอย่างน้อยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังขอชื่นชมในเรื่องของการพัฒนาต่างๆเพื่อที่จะป้องกันราคาเหรียญเพื่อที่จะให้ระบบนิเวศของเหรียญเนี่ยให้มันอยู่ได้นะครับก็สำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ยังสามารถทำเงินได้ตลอดเวลาณตอนนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เกมที่สามารถทำเงินได้แบบค่อนข้างเยอะต่อวันของเกมที่สามารถสร้างเงินได้ในระยะยาวจริงๆครับวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นหลักพันนะครับเป็นหลักร้อยก็จริงครับแต่มันได้ตลอดเวลาครับระบบเกมก็ดีนะครับทำเกมมาก็ดีผมถือว่าเป็นเกมอันดับหนึ่งนะตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่สำหรับเกม Play to Earn จริงๆนะครับมีทั้งคนเล่นมีทั้งคนหารายได้นะครับก็เติบโตไปพร้อมๆกันเป็นกราฟ2กราฟนะครับที่วิ่งคู่กันตลอดเวลาเลยโอเคมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องบอทนะตอนนี้ก็คือถ้าผมให้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะบอทอาจจะยังไม่ตื่นนะครับแต่ถ้าเป็นวันดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยแชร์แล้วก็ report ผมจะ report ส่งไปให้ทาง Discord นะครับว่าเขาจะสามารถปรับปรุงหรือแก้ไขให้เราได้หรือเปล่ามันจะมีบอทนะครับบอทที่ไปเฝ้าจุด warp เลยเนาะตี damage hit เดียวนะครับบอทตัวนั้นก็ล้มผมก็งงเหมือนกันว่า เขาทำกันได้ไงนะครับบอทนี้ก็จะเป็นบอทอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเจอนะปัจจุบันในเซิร์ฟ18นะครับถ้าเพื่อนเจอบอทในเซิร์ฟของเพื่อนๆแบบไหนนะครับมีรูปแบบแบบไหนคล้ายๆผมหรือเปล่าก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามส่ง report แล้วจะเอามาให้เพื่อนๆ แบ่งปันดูนะครับ อัปเดตอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงหน้าเว็บครับ ก็คืออัปเดตจดหมายของหัวหน้าหมู่บ้านครับ ผมคิดว่าน่าสนใจดีมากๆครับ ถ้าเขาทำได้นะหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบปาร์ตี้หรือ dungeon เนี่ยเขาก็จะใหม่หรืออัตรา rate drop นะครับให้มีอัตรา rate drop ที่สูงขึ้นนะก็คือว่าเรื่องของบอสสนามและก็ raid boss นะครับที่มีการประมูลกันด้วย Dogma เนี่ยเขาก็จะให้ไอเทมที่มีมูลค่ามากขึ้นนั่นเองครับผม ก็จะให้ปรับอัตรา drop ที่มันสูงขึ้นนะครับผมอันนี้ก็โอเคนะถือว่าเป็นการ support ในเรื่องของ Dogma นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจริงๆนะครับ Dogma เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยืนพื้นอยู่ตลอดถึงแม้ว่าคนจะซื้อ Dogma ไปเยอะเท่าไหร่ในการประมูลนะครับแต่ Dogma ก็ราคาไม่ได้แบบดีดไป1ดอลลาร์เท่าไหร่เนาะแต่ก็ดีนะครับที่ทำให้ตัวมูลค่าหรือการแย่งชิงบอสเนี่ยมันมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ดีเนาะสำหรับตัวต่อมาครับก็คือฐานมั่นนะครับฐาน clan นั่นเองครับ clan แต่ละ clan เนี่ยก็จะมีฐาน clan ฐาน clan เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของว่าเราเนี่ยสามารถไปผลิตหรือสร้างหรือเสริมพลังได้ครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องของอัตรา rate มากกว่าครับที่ดีกว่านะครับขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจะทำ clan นะครับหรืออัปเกรดพอต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับก็จะให้ในเรื่องของการพัฒนาตัวละครเนี่ยที่มันดีขึ้นนะครับสำหรับ clan เนาะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าเหตุผลนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของเศรษฐกิจในการลงทุน Dogma นั่นเองครับอย่างที่3นะครับที่จะมีการอัปเดตก็คือเรื่องสงครามยึดเหมืองนั่นเองครับสงครามยึดเหมืองเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหญ่เหมือนกันนะครับที่ทุกคนรอคอยอยู่สำหรับการยึดเหมืองก็สุลต่านทั้งหมดทุกเซิร์ฟนะครับก็น่าจะรอกิจกรรมนี้แหละณตอนนี้นะครับใครก็อยากต้องการที่จะครองเหมืองนะครับเพื่อที่จะรับภาษีเนาะแล้วก็อีกกิจกรรมอีเวนต์ใหญ่ต่อไปนะครับที่กำลังจะเข้านะหลังจากที่มีการยึดเหมืองเสร็จนะครับก็คือสงครามยึดปราสาทนั่นเองครับสงครามยึดปราสาทก็คือว่าชิงปราสาทนะครับก็จะได้ครอบครองระบบเศรษฐกิจต่างๆนะครับอย่างเช่นภาษีของ Dark Steel อะไรแบบนี้ครับของทุกอย่างนะครับผมก็จะได้ครอบครองเยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า clan แต่ละ clan ของสุลต่านของเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟนะครับจะสามารถยึดปราสาทได้หรือเปล่าสงคราม clan เนี่ยก็มีแล้วนะครับและก็อ s ซูล่าก็มีแล้วเหมือนกัน และก็สิ่งที่ผมน่าสนใจที่สุดนะครับในการอัปเดตในอนาคตนะครับก็คือการย้ายเซิร์ฟเวอร์หรือเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่อัปเดตนะครับแต่มีแนวโน้มไม่ใช่มีแนวโน้มครับก็คือฟันธง 100%ว่าอนาคตเนี่ยมีแน่นอนเพราะนี่มันเป็น roadmap ของเกมนะครับการย้ายเซิร์ฟเวอร์หรือเปลี่ยนชื่อตัวละครเนี่ยจะเข้านะครับในการอัปเดต ต่อไปในภายหลังเนาะก็จะมีประกาศแต่เขา confirm แล้วว่ามีระบบนี้แน่นอนนะครับใครที่ต้องการย้ายเซิร์ฟไปหาเพื่อนนะครับเพื่อนอยู่เซิร์ฟ1หรือเซิร์ฟ2อะไรแบบนี้นะครับต้องการที่จะอยากแบบว่าครองปราสาทหรือต้องการยึดเหมืองอย่างนี้นะครับผมแต่ขาดกำลังพลก็เชิญเพื่อนในแต่ละเซิร์ฟเนี่ยย้ายกันเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องในอนาคตแต่ก็มีอยู่แล้วแหละนะครับผมและอีกระบบหนึ่งนะครับที่เราจะได้ก็คือระบบการดูโฆษณานะครับในมือถือเนาะก็จะได้รับเหรียญนะครับระบบนี้ก็จะคล้ายๆตัวเดกาลอนนะครับเดกาลอนจีเนี่ยเวลาเราดูโฆษณาเราก็จะอาจจะได้รับตั๋วในการสุ่มกาชาอะไรแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจอยู่ดีนะครับผมสำหรับระบบอัปเกรดนี้สิ่งต่อมาครับก็คือเกาะบัญญานะครับเกาะบัญญาเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับเป็นเกาะที่ใช้ในการฟาร์มนั่นเองครับในการฟาร์มไม่ว่าจะเป็นบอสสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสที่มีของฟ้าที่จะ drop ให้เรานะครับเราก็สามารถเข้าไปร่วมได้นะครับเขาก็อาจจะมีการกำหนดว่า1วันเนี่ยเราสามารถเข้าได้กี่ชั่วโมงนะครับสำหรับเกาะบัญญาแต่เป็นเกาะที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือจะรวม8เซิร์ฟเวอร์นะครับเข้ามาอยู่ในเกาะนั้นพร้อมๆกันนะครับทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าไปตั้งตี้หรือว่าไป ต่อสู้กันนะครับไปเปิดหัวใส่กันในเกาะปัญญาได้ครับเพราะว่ามันรวมเซิร์ฟนั่นเองสำหรับเกาะนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมอยู่ที่มี ทั้งหมดเนี่ยใน map เนี่ยก็จะมีพื้นที่ล่านะครับมี dungeon ด้วยนะมีบอสระดับสูงนะมี monster บอสสนามใหม่ๆนะครับที่จะปรากฏตัวขึ้นและก็ในการอัปเดตต่อมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอัปเกรดอาวุธนะครับมีแบบว่าอาวุธชิ้นใหม่เข้ามานะครับในเกาะบัญญาและก็วิชาใหม่ๆเข้ามาด้วยอันนี้น่าสนใจนะครับในเรื่องของการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยของเกาะบัญญาแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่อัปเดตนะเดี๋ยวเรารอในอนาคตละกันนี่คือ roadmap ทั้งหมดนะครับที่ทาง Mirm เนี่ยประกาศให้เรารับทราบนะหรือรับรู้นะครับที่ผมพูดมาผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นนะครับสำหรับ Mirm เนาะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแหละทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะครับสำหรับคนที่เล่นก็เป็นเกมอันดับหนึ่งก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับเกมที่เล่นแล้วมีรายได้หรือ Play to Earn ของพวกเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปมีอะไรดีๆอัปเดตมาใหม่เนี่ยผมจะนำข่าวสารแบบรวดเร็วมาให้กับเพื่อนๆเลยครับอย่าลืมครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับ Mirm ของพวกเราครับผม